มะขาม ชื่อท้องถิ่น มะขามไทยในวงเล็บภาคกลาง ขามในวงเล็บใต้ คะลูบในวงเล็บนครราชสีมา ม่วงโคล้งในวงเล็บกะเหรี่ยงกาญจนบุรี อำเปรียวในวงเล็บเขมรสุรินทร์ ลักษณะของพืช ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เปลือกต้นหนาขรุขระ ใบประกอบด้วยใบย่อยเรียงกัน สิบถึงสิบห้า คู่ บนก้านกลางใบ ดอกเล็กสีเหลืองส้ม มีจุดประสีแดง ออกเป็นช่อ ฝักมีเปลือกค่อนข้างแข็ง แต่บางและเปราะ เนื้อในมีทั้งชนิดเปรี้ยวและชนิดหวาน เมล็ดแก่สีน้ำตาลไหม้ ส่วนที่ใช้เป็นยา เนื้อฝักแก่ เนื้อเมล็ดมะขามแก่ ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยา เก็บช่วงฝักแก่ เปลือกเป็นสีน้ำตาล รสและสรรพคุณยาไทย เนื้อฝักแก่ รสเปรี้ยวเป็นยาระบาย ขับเสมหะ เนื้อเมล็ดมะขามรสมัน ใช้ขับพยาธิ วิธีใช้ ส่วนต่างๆของมะขามเป็นยารักษา หนึ่ง อาการท้องผูก ใช้มะขามเปียกรสเปรี้ยว สิบถึงยี่สิบ ฝัก หรือหนัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม จิ้มเกลือ รับประทานแล้ว ดื่มน้ำตามมากๆ หรือเติมน้ำคั้นใส่เกลือเล็กน้อย ดื่มเป็นน้ำมะขาม สอง พยาธิไส้เดือน นำเอาเมล็ดแก่มาคั่ว แล้วกระเทาะเปลือกออก เอาเนื้อในเมล็ดแช่น้ำเกลือจนนุ่ม รับประทานครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ด สาม อาการไอมีเสมหะ ใช้เนื้อในฝักแก่หรือมะขามเปียก จิ้มเกลือ รับประทานพอสมควร